แท้จริงก็คือการที่จะเป็นโรคเบาหวานนะครับก็คือมีต้องมีระดับน้าตาลในเลือดที่ค่อนข้างสูงเกิดจากที่ร่างกายของเราไม่สามารถนําอินซูลินที่ผลิตขึ้นมาไปใช้ในการเผาผลาญน้ําตาลทําให้เกิดการสะสมของน้าตาลในกระแสะเลือดเมื่อมีการสะสมของน้ําตาลในกระแสะเลือดที่ปริมาณมากและใช้เวลานานเนี่ยจะทําให้ร่างกายของเราเนี่ยเสื่อมลงนะครับซึ่งเป็นผลให้เกิดโรคต่างๆรวมถึงโรคเบาหวานนอกเหนือจากนั้นนะครับอาหารเสริม ที่เราจําเป็นตัวตัวหนึ่งก็คือมาร์คคีนกชื่อมันอาจจะฟังดูไม่น่ากิน<ะ>แต่เป็นของที่มีประโยชน์มากครับคุณแป้งครับ<ะ>โดยที่ภายในมาระขิีนกเนี่ยมีสารสำคัญอยู่ก็คือพวกกลุ่มมโมดิก้าชาเลนทินนะครับซึ่งในตัวของมันที่เรารู้จักกันนะก็คือพวกชาเลนทินชาลินแล้วก็คริปโตแซนทินสามตัวนี้นะครับหน้าที่ของมันเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องตรงที่ว่าหนึ่งไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งที่มาย,ย่อยแป้ง<ะ>แต่ถ้าเกิดเอนไซม์ไม่มาย,ย่อยปุ๊บเนี่ย ใช่แบนี้ก็ไม่สามารถดูดซึมข้าสูงร่างกายได้แล้วแป้งพอ,พ,อพ,อพ,อพอมันย่อยเสร็จปุ๊บสุดท้ายมันกลายเป็นกรูโคสทั้งนั้นเลย<ม>ไอ้ตัวนี้คือคือบอกเกิดของของเบาหวานพอเอนไซม์กรูคโคซิเดสที่มันยับยับย้งไม่เกิดการหลั่งออกมาเนี่ยก็เลยทําให้ปริมาณน้าตาลร่างกายเราน้อยลงจากจาก,จากไอสารกัดตัวนี้ข้อที่สองสารกัดตัวนี้นะครับมันยังไปทําหน้าที่ที่กระตุ้นทำให้เกิดการหลั่งอินซูลินจากเบต้าเซลล์เนี่ยได้มากขึ้นนอกเหนือจากนั้นไอโพลีเพปไทด์พีตัวนี้อีกตัวหนึ่งคือทาหน เมื่ออินซูลินเราผลิตไม่ได้ <C hy bah> หรือไม่เพียงพอแล้วเนี่ยตัวมาเนเองก็ทําหน้าที่ช่วยผลักดันน้ําตาลเข้าสู่เซลล์ได้ครับนี่คือหน้าที่ของไอสารประกอบที่อยู่ในมารกคีนก